สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพาไปลบเจ้าตัวโปรแกรมจำลอง Android บนคอมนะก็คือเจ้าตัว Nox Player ออกจากคอมของเราแบบถูกวิธีclean ๆเลยนะครับก็ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวาไปที่ปุ่ม Windows นะครับของผมเนี่ยจะอยู่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับก็คลิกขวาลงไปเลย แล้วก็กดไปที่เมนูที่ชื่อว่า Search จากนั้นให้เราพิมพ์ไปเลยครับว่าโปรแกรมครับผม มันก็จะเจอกับเจ้าตัวนี้นะ add or remove โปรแกรมที่เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ยให้เพื่อนๆกดเข้าไป และในส่วนของช่องตรงนี้นะครับตรงที่ผมเอาลูกศรชี้ไว้ให้เนี่ยให้เพื่อนๆกดลงไปครับผม และพิมพ์ไปว่า Nox นะครับแบบนี้นะครับ Nox นะครับเราก็จะเจอกับเจ้าตัว Nox Player ตรงนี้ ให้เพื่อนๆกดลงมาครับผม แล้วกดไปที่ uninstall นะครับ แล้วก็ uninstall อีกรอบจากนั้นก็กดปุ่ม yes นะครับถ้าเกิดเขามีขึ้นมาให้กด แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับจนกว่าตรงนี้นะครับตัวโปรแกรม Nox เนี่ยเขาจะโหลดเสร็จนะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่มถอนการติดตั้งตรงนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นเตือนแบบนี้ให้กดที่คำว่าถอนออกต่อนะครับ ตรงนี้ให้เรากดปฏิเสธไปเลยครับผม ตรงนี้ก็กดปฏิเสธเหมือนกัน แล้วเขาก็จะขึ้นว่ากำลังถอนการติดตั้งนะครับ และเมื่อเสร็จมันก็จะขึ้นปุ่มสำเร็จตรงนี้เราก็กดไปเลย และลองดูตรงนี้นะครับก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยนะครับทีนี้เนี่ยเราลองลบตรงนี้แล้วลอง search หาใหม่อีกรอบเนี่ยก็จะไม่เจอเจ้า Nox ก็แปลว่าเราได้ลบออกไปแบบ clean ๆเลยนะ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ